สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ แอริโซนาทัวร์วันที่ 7 นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ Lower Antelope Canyon นู่นเห็นไหมด้านหลังนู่นตรงนู้นตรงนู้น เราจะไปทัวร์กันตรงนู้น เราจะเดินกันไปตรงนู้นนะทุกคนนะ แล้วก็เขามีกฎอยู่ว่าตอนที่เราเข้าไปข้างในเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าถ่ายรูปได้อะนะ ก็ไม่เป็นไร ขวัญก็จะพยายามถ่ายรูปให้ได้เยอะให้มากที่สุดเนาะ ตอนนี้เราก็นั่งรออยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลาเข้าไป แต่ว่าจะมีการแสดงโชว์ ก็ยังถ่ายวิดีโอได้อยู่เนาะ เดี๋ยว ก็ตามกันไปเที่ยวนะวันนี้นะ จะพยายามถ่ายรูปให้ได้เยอะที่สุดเนาะ เสียงที่ทุกคนได้ยินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ มันเป็นเสียงมาจากเครื่องแต่งตัวของคนอินเดียแดงนะ เดี๋ยวเขาจะแสดงการเต้นให้เราดูเนาะ เดี๋ยวขวัญจะเข้าไปนั่งรอละ เพราะว่าเขาจะได้เตรียมตัวการแสดงในรอบต่อไปเนาะ เดี๋ยวขวัญจะไปนั่งดูก่อน แล้วก็ทำวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะ นี่ก็เป็นการแสดงของคนอินเดียแดงนะทุกคนนะ จริงๆแล้วเพลงที่เขาใช้ประกอบในการเต้นน่ะ ฟังดูแล้วแบบมันน่าสนใจและมันได้อารมณ์มากเลยของความเป็นอินเดียแดงน่ะเนาะ แต่ว่าขวัญต้องขออนุญาตท่านผู้ชมปิดเพลงของเขาไว้นะ เพราะว่าเนื่องจากขวัญไม่อยากให้มีปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะเนาะ ก็เลยต้องปิดเพลงไป ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะ ดูไปก็เพลินๆดีเนาะ และหลังจากนั้นพอเราเสร็จจากการโชว์ตรงนี้ปุ๊บ เราก็เข้าไปเที่ยวใน Antelope ได้เลยนะทุกคน สำหรับการเข้าไปเที่ยวข้างในนะทุกคนนะ ที่ที่เราเดินเข้าไปมันจะแคบมาก และก็บางจุดเราต้องปีนบันไดขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะคะ เวลาเข้าไป แต่ขอรับรองเลยว่ามันสวยและตื่นตาตื่นใจมากๆเลยทุกคน เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั่นเนาะ ขวัญก็คิดว่ามันมหัศจรรย์มากเลยนะ เพราะว่าหินพวกนี้อ่ะมันเกิดจากทรายที่มันรวมตัวกันทับถมนานหลายปีเนาะ มันก็เลยเกิดการเป็นคลื่นของหินอย่างที่เราเห็นออกมานี่เนาะ รูปร่างมันก็สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ระยะเวลาในการทัวร์ก็ไม่นานนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็เสร็จแล้วก็เดินออกมากันข้างนอกแล้วนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นทัวร์ที่แบบว่าประทับใจมากๆเลย ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่นี่ก็ไม่ควรจะพลาดนะคะ หลังจากที่ทัวร์เสร็จนะทุกคนเราก็มาแวะตรง เขื่อนนี่นะ มันจะเป็นเขื่อนใหญ่เลยที่อยู่ที่เพจเนาะเดี๋ยวเราจะเลาะเดินไปทางนู้น ไปดูเขื่อนตรงนั้น แล้วก็มันมีอีกจุดหนึ่งที่เราจะเดินไปดูหน้าเขื่อนเนาะ โอ้ทุกคนตรงจุดนี้ก็สวยนะ เนี่ยมายืนถ่ายรูปตรงนี้ What? But we can walk in here, right? เนี่ย เห็นวิวสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวขวัญจะยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แล้วก็จะเดี๋ยวหันกล้องไปทางนู้นนะ นี่ตรงนี้จะเป็นหน้าเขื่อนนะทุกคนตรงเนี้ย แล้วเห็นวิวทางนู้นไหม ตอนนี้แดดกำลัง ใกล้พระอาทิตย์กำลังใกล้ตกดินนะ สวยมากเลยอะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูภูเขาทางนู้นใกล้ๆ เห็นไหม สวยมาก แต่เขื่อนมันน้ำมันแห้งนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นขอบตรงนู้นตรงนี้ไหมตรงขอบเนี่ยเมื่อก่อนน่ะ น้ำมันขึ้นมาถึงข้างบนนี่เลยนะ แต่ตอนนี้มันแห้ง ลงไปเยอะมาก พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะเห็นไหม สวยมาก ก็เอาเป็นว่าขวัญจะขอปิดคลิปสำหรับวันนี้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงที่สวยๆนี่แหละ เหมือนเดิมนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมค่ะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ขอหนึ่ง Subscribe นะคะ แล้วขวัญจะมาทำคลิปใหม่ๆ ให้กันดูเรื่อยๆค่ะ พรุ่งนี้นะเรามี plan ที่จะไปยูทาห์กันเนาะ แล้วก็ เราจะไปเที่ยวกันที่ Zion National Park กัน แล้วเดี๋ยวยังไง อย่าลืมรอติดตามชมด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ แอริโซนาทัวร์วันที่ 7 นะคะวันนี้ วันนี้เราอยู่กันที่ What's name? <laughs> วันนี้เราอยู่กันที่ Antelope Canyon, Lower Antelope Canyon โอเค